สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ ร้านขายรถไถมือสองร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะรถที่เพิ่งเข้าใหม่ 2 คันนี้เลยค่ะ ก็จะมี yanmar EF 393T นะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งค่ะ yanmar EF 514T ค่ะ 2 คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะ รุ่น yanmar EF 393T ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 61 ค่ะ จดทะเบียนปี 61 เล่มชุดโอนครบนะคะ คันนี้นะคะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวย ในส่วนของอุปกรณ์คันนี้นะคะ ก็จะมี 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ราคานะคะ 215,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 215,000 บาทนะคะ 39 แรง เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ยางหน้าก็ 20% 30% ได้นะคะ ส่วนยางหลังนะคะ 70% ได้ค่ะ ยางหลังสวยๆ ยังใช้งานได้อีกยาวนาน หลังคานะคะไม่รั่วไม่ซึมค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึม เบาะไม่ขาดนะคะ หลังเบาะก็สวยๆ ส่วนชั่วโมงการใช้งานนะคะ คันนี้นะคะ 3,700 ชั่วโมงค่ะ 3,700 ชั่วโมง ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันนะคะ ในส่วนตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่องเดิมค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งาน ด้านหลังก็สวยๆค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟท้ายยังไม่มานะคะ รอไฟท้ายมาเดี๋ยวจัดการใส่ให้ใหม่นะคะ ตอนนี้มีแค่ไฟเลี้ยวนะคะ เหลือแค่ไฟท้าย ด้านล่างแห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเพิ่มเติมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่อง เครื่องเดิมปั๊มเดิมค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวจะไปทดสอบการทำงานคร่าวๆของรถคันนี้นะคะ เดินหน้าถอยหลังค่ะ ค่ะคันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 61 ค่ะจดทะเบียนปี 61 เล่มชุดโอนครบนะคะคันนี้ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะอุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นนะคะด้านหน้าแล้วก็พานหลังค่ะส่วนราคา 215,000 บาทนะคะราคาเพียง 215,000 บาทค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะคะรุ่น EF 514T ค่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์4สูบค่ะเดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง9เกียร์นะคะ คันนี้นะคะมาแบบเปิดประทุนเลยค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 62 ค่ะจดทะเบียนปี 62 เล่มชุดโอนครบนะคะคันนี้ก็ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ อุปกรณ์นะคะก็จะมี2ชิ้นด้วยกันนะคะมีด้านหน้าแล้วก็พานหลังนะคะ ส่วนโครงหลังคากับหลังคานะคะสั่งแล้วนะคะยังไม่มานะคะถ้ามาก็เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ยางหน้าได้ยางใหม่นะคะส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ คันนี้ก็ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ค่ะ ส่วนเครื่องนะคะก็เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้งาน ด้านล่างก็แห้งๆนะคะไม่มีรั่วซึมถ้าจุดไหนนะคะมีรั่วซึมเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่นะคะ เบาะไม่ขาดนะคะ เบาะไม่ขาดด้านหลังเบาะก็สวยๆ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ 2,000 ชั่วโมงนะคะคันนี้นะคะ 2,000 ชั่วโมงค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังเราก็เก็บสวยให้ค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติ พร้อมลุยพร้อมใช้งาน ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่อง เครื่องก็เครื่องเดิมนะคะสภาพ พร้อมลุยพร้อมใช้งาน สตาร์ทติดง่ายค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมค่ะ 51 แรง เดี๋ยวจะไปทดสอบการทำงานคร่าวๆนะคะ เดินหน้าถอยหลัง คันนี้นะคะ 51 แรงค่ะ จดทะเบียนนะคะ ปี 62 ค่ะ จดทะเบียนปี 62 เล่มชุดโอนครบนะคะ คันนี้ก็ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวย อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ราคานะคะ 275,000 บาทค่ะ 39 แรงนะคะ จดทะเบียนปี 61 นะคะ ราคา 215,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 215,000 บาทนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจ 2 คันนี้นะคะ ก็โทรติดต่อค่ะ โทร 0816004753 ร้านเราร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรามีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้า yanmar อิเซกิหรือว่าแม็กซี่ค่ะ ร้านเรานะคะจัดโปรโมชั่นนะคะรถไถหลากหลายรายการค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ หาอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยค่ะ ค่ะก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ